เอาเลยครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือประวัติของ Davy Jones กัปตันเรือ Flying Dutchman ผู้ปกครองทะเล Seven Sea หรือว่าน่านน้ำทะเลทั้งเจ็ด โดยก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยดูวิดีโอประวัติของคาลิปโซมาก่อนนะฮะผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนครับเพราะว่าจะมีเนื้อหาบางส่วนที่คาบเกี่ยวกันซึ่งผมขออนุญาตไม่เล่าซ้ำแล้วกันเนาะอย่างไรก็ตามนะครับผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ก็อย่าลืมแวะเข้าไปชมกันก่อนนะครับเอาล่ะเดวี่โจนนั้นเดิมทีเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเท่านั้น ประวัติในช่วงต้นของชีวิตของเขานั้นยังเป็นความลับอยู่ครับทว่าจุดหักเหของกะลาสีหนุ่มนั้นเริ่มต้นจากการที่เขาตกหลุมรักเทพเจ้าแห่งท้องทะเลผู้มีนามว่าคาลิปโซ แต่ก็มีการเล่าขานกันสองแบบครับ อีกแบบหนึ่งนั้นบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้รักเทพเจ้าอะไรหรอก แต่ว่าเดวี่โจนนั้นหลงรักท้องทะเลและมหาสมุทรต่างหาก ทว่าในเรื่องราวของ Pirates of the Caribbean นั้นอ้างอิงตามที่เรารู้ๆกันครับทว่าคาลิปโซก็ไม่ได้ไปพบกับเขาตามสัญญา และมันจึงเปลี่ยนความรักให้เป็นความเกลียดชัง ที่นำไปสู่การทำลายพลังอำนาจของคาลิปโซนั่นเอง จากข้อมูลบอกว่าเมื่อโจรหัวใจแตกสลาย เขาค้นพบว่าตัวเองนั้นผูกติดกับเรือ Flying Dutchman ซึ่งอยู่ในคำสาปของการทำหน้าที่ช่วยเหลือดวงวิญญาณที่ตายในท้องทะเล เขาจึงได้เริ่มศึกษาตำราโบราณเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า The Journal of the Ancient Sea หรือว่าบันทึกตำนานมหาสมุทรครับบันทึกฉบับนี้ทำให้เขาออกเดินทางค้นหาวัตถุทรงพลังในตำนานมาได้หลายชิ้น และที่สำคัญมันทำให้เขาได้พบกับคราเคนอสุรกายปลาหมึกยักษ์ได้กลายมาเป็นพวกเดียวกับเขาด้วยในที่สุด จากผู้พิทักษ์ดวงวิญญาณแห่งท้องทะเล เพราะความโกรธาต่อความรักทำให้เขานั้นมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ จนได้ความภักดีจาก Pirate Lord ในยุคแรก โจรหว่านล้อมเรื่องอำนาจที่เหล่า pirate จะได้อิสระจากท้องทะเล โดยไม่ต้องกังวลกับคาลิปโซอีกต่อไป หากพวกเขาร่วมกันกำจัดเธอ โดยวิธีการทั้งหมดโจรก็ได้มาจากบันทึกตำนานมหาสมุทรนั่นเองครับ เมื่อสภาโจรสลัดชุดแรกเห็นดีเห็นงามด้วย สุดท้ายมันจึงได้นำไปสู่การทำลายอำนาจของคาลิปโซ จนทำให้เธอนั้นได้กลายมาเป็นมนุษย์ธรรมดาสามัญในที่สุดนั่นเอง จากนั้นไม่นานแม้ความแค้นจะได้รับการชำระแต่ความเศร้าและความรู้สึกผิดไม่ได้หายไปจากใจของเขาเลย เดวี่โจนจึงเลือกที่จะกรีดหน้าอกตัวเองและควักหัวใจออกมา จากนั้นก็ทำการล็อกมันไว้ในหีบสมบัติที่เรารู้จักกันในชื่อของ Dead Man's Chest นั่นเอง ซึ่งเขาได้เอามันไปซ่อนโดยการฝังเอาไว้ณเกาะอิสลาครูเซสเพื่อจะได้ไม่ต้องรู้สึกถึงมันอีก รวมทั้งป้องกันไม่ให้เกิดกบฏบนเรือแล้วแย่งชิงอำนาจไปจากเขา ฉะนั้นโจรจะมีชีวิตอมตะไปตราบจนที่หัวใจของเขาไม่ถูกรบกวน ซึ่งถ้าคุณผู้ชมถามว่าเขาได้ชีวิตอมตะมายังไง ผมเองก็ไม่ทราบกลไกนะครับ แต่ว่าเดาว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่เขาได้มาจากบทบันทึกเล่มนั้นนั่นเองครับ เอาล่ะเมื่อปราศจากเทพเจ้าแห่งท้องทะเล เขาก็เริ่มต้นจากการละทิ้งหน้าที่ของตนเองในฐานะผู้ช่วยเหลือดวงวิญญาณ อีกทั้งเขายังเริ่มโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆด้วย ซึ่งจากผลแห่งการกระทำในครั้งนี้ทำให้รูปลักษณ์ของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสัตว์ทะเลไปเรื่อยๆความกระหายความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นและไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้นักเดินเรือนั้นต่างหวาดกลัวเขาอย่างมากครับ โดยเฉพาะ skill ulti ของเขาก็คือคราเคนที่สามารถพังเรือทั้งลำได้ในชั่วพริบตา นั่นทำให้ลูกเรือของเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเงื่อนไขที่ว่า คนคนนั้นจะต้องรับใช้บนเรือ Flying Dutchman หนึ่งร้อย ปี เพื่อแลกกับชีวิตและอิสรภาพอีกครั้ง ทว่าลูกเรือเหล่านั้นก็ค่อยๆสูญเสียสภาพมนุษย์ไปเรื่อยๆทั้งร่างกายและจิตใจ แม้กระทั่งโจรที่โหดร้ายขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งกับลูกเรือของตัวเอง จนในที่สุดความเกรงกลัวต่อเขาจึงฝังลึกเข้าไปในกระดูกดำของนักเดินเรือทุกคน ทว่าโจรก็ได้มาปรากฏในวรรณกรรมในการผจญภัยของแจ็คสเปโร่ด้วยครับ ทั้งเหตุการณ์ตามหา Source of Cortez แล้วก็การค้นหา Time Keeper เพื่อหวังว่าเขาจะได้ใช้มันเป็นเครื่องมือเดินทางข้ามเวลา เพื่อกลับไปในช่วงที่คาลิปโซยังอยู่ร่วมกับเขาเป็นต้น อีกทั้งโจรนั้นยังถูกเชิญโดยเอ็ดเวิร์ดทีกผู้คุ้มกฎของโจรสลัดให้มาช่วยเหลือในเหตุการณ์ของกัปตันบอย่าอีกด้วยครับ ทว่า ห้า ปีนับจากเหตุการณ์ดังกล่าว แจ็คได้อัญเชิญเดวี่โจนให้มาช่วยเหลือเขากู้ซากเรือแบล็กเพิร์ลที่จมอยู่ใต้ท้องทะเล จากการถูกยิงทำลายและเผาทิ้งโดยคำสั่งของคัตเลอร์เบคเกต โดยแจ็คได้ยื่นข้อเสนอว่าเขาขอให้ตนเองได้กลับไปเป็นกัปตันเรือแบล็กเพิร์ลอีก สิบสาม ปี โดยเขายอมแลกกับการมาเป็นกะลาสีรับใช้บนเรือ Flying Dutchman เอาละครับ เรื่องราวต่อจากนี้จะไปประติดประต่อกับ Pirates of the Caribbean ในฉบับภาพยนตร์ครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้นะ ผมจะทยอยทำวิดีโอมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ